สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้สะพรก็อยู่ตลาดปากซองพี่น้อง เทสกล้องใหม่พี่น้อง เครื่องใหม่กล้องใหม่ จากสิบกว่าวันบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เนื่องจากว่าแบตก็บ่ดีบ่ทนพี่น้องเอ้ยสัญญาณก็บ่ดี เครื่องใหม่นี่สัญญาณเพียบเนาะลงอยู่ไสก็ได้บาดนี้ ตอนนี้ก็อยู่ปากซอง อยู่ร้านซ่อมรถ เพราะว่า รถถูกงัดเนาะถูกงัดเอาน้ำมัน ก็มาเปลี่ยน กุญแจใหม่ ล้างรถใหม่บัดนี้ล้างความซวยออก มาบัวระบัดเพิ่น ล้างแล้วก็ล้างทางใน ล้างทางนอกอีก ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลัง เฮ็ดให้ เติมแบตอีก เติมแบตเตอรี่อีก สากแบต มีแต่ขี่แต่ขี่
สั่นก็ อันนั้นเรือใหญ่นะ เออ
พาล้มอยู่เรื่อยเลย หัก เจ้าของพาล้มหั้นบ่ได้เป็นหยังดอก พ่อพาล้มติ เอายามใดก็ <laughs> ไปยามใดก็หมุน ไปยามใดก็หมุน
ค่อยไปเลย คนจอดแต่พวกไล่ค่อยมันกับ ไปแล้วตีนเขี่ยลงว่าไปใช้ถนนมันหล่อว่า
อืม
มันธรรมดาใช้รถไปค่อยได้รถจอดตัวแห้งนะ
อืม
มันไหลเรือหนึ่งอะตีนเด็กลงว่าไปใช้ที่ลง เลิกกันไปก่อนแห้งเลยลูก
เช่าบ่อยู่นี่หรือว่าเรือนเจ้าของ
โอ้
เออ อืม ร้านประจำพี่น้องเอ้ย มายามใดก็มาเฮ็ดนำเพิ่นนี่แหละ ทั้งสากแบตรถแหน่เฮ็ดหลายอย่างมื้อนี้ แต่ว่าสิเปลี่ยนอันนี้ สิเปลี่ยนอันนี้ก็ ถามเพิ่นเพิ่นว่า เท่าใดเกาะสามร้อยบ่
อืม
เสื้อตัวนี้สามร้อย เบิดหน้าถอดหน้ากากทั้งเทิงนี่เท่าใดสุดเบิดสุดนี่
โอ้หลายอย่างหลาย
มันเป็นชิ้นบ่
อืมคือตัวนี้เขาก็ขายสามสี่ร้อยที่ตาเลยนะ ตาเลยแหวนนั่นนี่แปดสิบบาท
เออ อือ บ่เว้าแล้วก็เป็นพันนะเนาะเท่าแต่อันกะโหลกซื่อๆนะ
เออหกเจ็ดเจ็ดแปดร้อยกูเลย
อืม
สี่สี่สี่
เจ็ดแปดร้อยพันพู้นแหละ
อืมมัน
ตัวนี้บ่เปลี่ยนก็ได้ทางข้าง เปลี่ยนแต่อัน
เออวันหาต้องขายเลย
อ่ะ บ่ได้เป็นหยัง อืม
อืมสีแดงนั่น ก็ใช่
คันเปลี่ยนอันนี้ใหม่ อันนี้ก็จักเท่าใดบัดนี้
ผมก็เป็นมา
อืม
ถ้าจะใช้ของจีนจะมาคิดได้
ขี้ร้ายแหล้วของจีน
แต่ของมันเอง
อืม
หารุ่นมันใส่ได้
เพื่อสิได้รุ่นของเพิ่นอีก
อืม
บ่ธรรมดา <laughs> กล้องใหม่เด้อพี่น้องนี่เทสกล้องใหม่ สิบกว่าวันบ่ได้ลงคลิป โทรศัพท์บ่สะดวกสบายเลยบ่ลง ได้หน่วยใหม่แล้วบัดนี้
ไม่ก่อน อะไรอะไร
ลงอยู่ไสก็ได้ ถ่ายไสก็ได้ แบตทนบัดนี้
มาไป ที่หลังเลย อืม
เอาลูกมา เอาลูกมาบัวระบัดใหม่ ซวยโพดจอดอยู่ดีๆก็ถูกงัดเอาน้ำมัน <coughs> ใครอยู่เฮ็ดพร้อมกันแล้ว <laughs> ฮ้านเพิ่นก็จอดแคมทาง เหมาะกับทางอ้า งวกมาทางนี้เพราะว่าต้นหยังอันนี้นะ งวกมาทางนี้เพราะว่างาม เขาเอิ้นดอกหยังอันนี้นะ
จักสิ เดี๋ยวจะงามแล้วมาปลูก
<laughs> เออ
จัก
งามอีหลีหั้นแหละ
พวกแข็งงามแล้วมาปลูกเดี๋ยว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 
อืมมันเป็นใบสีใบมันเป็นสีเนาะ คันแม่นใส่ถังให้งามๆมันก็สิงามอยู่ดอก <laughs>
ยังได้ก็เด็ดเอาแล้วได้มาปลูก
บ่
เด็ดเอามา
โอ้ยเว้าแนวมักอีกแหละ
รักมันไม่ได้เลย
<laughs> เออ โอ้ยเอาแล้วขอมกขอบใจหลายๆของมักซ้ำ เด้มีหากพอดีนี่เนาะ ได้หากพอดี
เด็ดเอาก็ได้มันนั่นมันแตกตลอดนะ
คือสิปลูกง่ายอยู่เนาะ อันแบบเดียวกันบ่
แม่นแบบเดียวกัน
เออ โอ้ย งามอันนี้อันนี้นะ คุณได้พี่น้อง มาเฮ็ดแล้วก็ มักโลดแล้วเนี่ย ของมักซ้ำ เอาตัวมันมีหาก โอ้ย เก็บอันนั้นได้บัดนี้ โอ้ยเอาบ่ได้เด้อบัดนี้คันบ่พัก อืมขอมกขอบใจหลายๆให้เจ้าเฮงๆมันๆเด้อลูกค้าเขาหลายๆ <laughs> ของมัก
ได้อยู่อย่าง
เดี๋ยวใส่ถุงอันนี้ก็ได้ ถุงน้ำ อืม งามเลยมันเป็นใบด่าง อย่าคือ อย่าคืออันผักขะเมกบ้านคันแม่นว่า เนาะคันแม่นว่ามันบ่เป็นด่างๆนี่นะ พร้อมผัวพร้อมเมียพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซ่อมรถก็ได้ <laughs> เข้า YouTube ผู้ได้นี่นะ
กล้วยด่างยังเอามาปลูกเลย
<laughs>
ลูกสาวเอามาให้กล้วยด่าง
กล้วยด่างบ่ เออ
เอามากรุงเทพเขามาซื้อของเขา
แพงแล้วเนาะ
สองร้อยร้อย
อืม
ก็ปลูกมันก็ใหญ่โตใหญ่ทั้งเลย พอซื้อเขาสองร้อยบาท
คันดวงสิได้พ้อกันนะหักเกี่ยวเวียนมาหากันอยู่ซั่นแหละ สามเทื่อนี้แล้วได้ข่อยเขานี่ เออ เราจื้อข่อยอยู่ดอกข่อยมาเฮ็ดนำเราเลยๆเนี่ย ตอนอากาศสุปับมันยานแล้วก็มาให้เราเข่งสุปับให้ สร้างกับคนบ้านตัวเองพี่น้องเอ้ยบ้านใกล้กัน <laughs> เขตเดียวกันอีก ก็บ่ได้ฮู้ได้บักบังเอิญมาพ้อซื่อๆ
ที่นี่ได้เบื่อตรงนี้
อืม
ตรงนี้ก็อะไร มาหนองก็หนอง
อืม นาค่ำก็เขาไปเอาบักฮอยสลิมากินเรื่อยๆดอก น้องใหญ่นะ
พวกที่มีน้ำหมูวกนะจี
พี่นี่บ่บกบ่
พวกนี้หลายเขาวิ่ง
เออ
ตอนนี้สิบกแล้วเขาเริ่มบอกกันยังบก
ใส่หม้อไฟเรียบร้อย
เรื่องทางสวนมาหันบริบกน้ำทั้งหลาย หากินกันอย่างเนี้ย ตอนนี้เขาเก่งนะแช่งสิบกแน่นะเกิด
ลางเทื่อก็เปิด ตาเลี้ยวก็บ่ได้อีได้ลางเทื่อนะจักเพิ่นเป็นหยัง เป็นนำฟิวบ่
มีเกิดให้คือของไฟอย่างนี้
น็อตได้เอ็น นี่นี่
แบบว่านรถ
อืม บ้านรถ
อะไรบ่ ลองทำไหม
พวกอีกแล้วคือพวกอีกแล้ว
ล้างสีใหม่แล้วบัดนี้
ฮะ
ไปล้างแห้งใหม่แห้งงามแล้วบัด
<laughs>
เป็นรถคันใหม่เลย
ยังแต่ทางนอกเพิ่นบัดนี้
เปิดนะครับ นี่
ค้าค่ำ ล้างทางนอกบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นมาเสริมความงาม โดยเฉพาะ <laughs> เปลี่ยนอันนั้นให้ก่อนซะ เปลี่ยนเต้าอันนั้นนะ เต้าบอลใส่แว่นนะคอยอยากใส่แว่น แถวนี้บ่มีบ่สาของไทยนะของมันนะของกับมัน
ดูเรื่องอะไรมาหากัน บ่ได้เงินก็แม่มันไม่บ่ได้ขาย ห้างก็แล้วตัว เพราะว่า ใส่ได้บาทนี่นะ เอองานมักงาน
เปลี่ยนนั้น
เพื่อแขกของ
เต้าอันนั้นอีกพี่น้องเอ้ยบ่อนใส่แว่นหันแว่นใส่
ของไทยก็จังแพง
เพราะว่าช่วงนี้ตำรวจทำงานดุ
ห้าสิบพัน โอ้ยท่านของเวียดมันต้องเจาะ เออมันจะเจาะ ทานมันม่วน เอารับเรื่องไปอุ้ยหลายเลยของเราจะเรียกมาแล้วเรื่อง
เปลี่ยนใหม่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งแว่น กันน็อก หน้ากาก แปลงใหม่เบิดเฮ็ดใหม่เบิดเลย ให้มันกลับมาสภาพเดิม ตอนนี้ก็ยังอยู่ปากช่องคือเก่าคือเดิมพี่น้องแต่เช้าๆจนเช้าค่ำเนาะ หิวข้าวก็เลยมากินเฝอ กินเฝอกินแล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้สาวพรแหน่เด้อพี่น้อง สบายดีเบิดซุผู้ซุคน บ๊ายบายไปแล้วกลับมาถ่ายคลิปอีกแล้วเนาะ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเบิดซุผู้ซุคน